เฮ้ยไอ้หนุ่มเองนั่นแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับใครที่ไม่กดติดตามวันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะคนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ มารุช็อปบริการรับฟาร์ม map ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits ชินโดไลฟ์ราคานี่โคตรถูกเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยสามารถมาอ่าน rate ราคากันได้ฮะลิงก์ใต้คลิปเด้อแบช็อปบริการรับกดผลต่างๆเนี่ยใน map Blox Fruits เนี่ยแล้วก็ game pass ด้วยนะครับแถมยังมีบริการรับกดคูณสอง อี เอ็กซ์ พี และที่สำคัญนะ All Star Tower Defense เนี่ยยังมีบริการรับกดเพชรด้วยนะฮะเริ่มต้นที่ rate เจ็ดเลยนะครับอย่าลืมมาใช้บริการกันล่ะ ฮ่ามิโดริยะอิสโนตมาแล้วอืม เอาเลยฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่อีกครั้งนะฮะมิโดริยะอิซึโนตเนี่ยจ้ะโปรดโปรดเรียกกูว่า <laughs> ช่างมันเถอะกูจำไม่ได้ละวันนี้นะครับเราอยู่กับ map My Hero ของคนไทยนั่นเองนะครับที่คนไทยเป็นคนสร้างเว้ยมีชื่อว่า Last Hero Academia นะฮะนี่เออนะฮะเป็น map ของคนไทยสร้างนะครับพูดได้เลยว่านะฮะเมื่อคุณผู้ชมมองไปรอบๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็จะรู้ว่า map นี้โคตรสวยนะครับสวยมากเลยแต่สิ่งที่กูตังหงิดใจอยู่อย่างหนึ่งเลยครับก็คือชุดกูทำไมมันไม่มีความ เข้ากันเลยวะไม่มีความเข้ากันเลยเหมือนกูใส่กับรองเท้าบูทกับเสื้อสูทอะไรแบบนั้นเลยนะครับนั่นแหละข้างหน้านี้มีฮีโร่และนี่ก็คือ เอ็น พี ซี นะครับที่เอ่อกล่าวยินดีต้อนรับเราเนี่ยครับเข้าสู่โรงเรียน ยู เอ นะครับนี่เลยเออนะครับดูป้ายด้วยอุ้ย map สวยอยู่นะครับเนี่ยสวยมากเลยโอเคเดี๋ยวเราพาเดินทัวร์ map นะครับว่าใน map เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนี่เลยก็จะมีเจ้าระบบ quest นะครับนี่เอ่อฟาร์ม quest นะฮะแต่ว่าตอนนี้คือ กดไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาน่าจะยังไม่ได้ทำนะครับก็แค่ตั้งไว้เฉยๆนะว่าเออเป็นประมาณนี้นะครับหน้าตาน่ารักเชียวแล้วก็ตรงนี้นะครับภายข้างใน ยู เอ นะครับทางขวานี้ก็จะมีเจ้าออรูไมนะครับกับเจ้าเอ่อวิลเลียนนะครับที่มีชื่อว่าอะไรวะ โนมูออรูไมจะจะฆ่าแกแน่แกเตรียมตัวตาย ฮีโร่ไม่มีทางยอมแพ้หรอกโนมูงั้นเหรอแกเตรียมตัวตายได้เลยโคโมโรโนมูทำไมเสียงไม่เหมือนเดิมฮัลโหลอ่านี่ก็จะเป็นเจ้า เอ็น พี ซี นะครับมีออรูไมนะฮะมีโอ้ my god ทำไมชื่อต้องเป็นโอ้ my god วะเออนะครับนี่เป็นนักเรียน ยู เอ นะครับซึ่งหน้าตาหล่อไม่ได้เท่ากูพวกคนดูดิ <laughs> หน้าตาโคตรตัวประกอบแล้วมึงดูกูโอ้โห แค่กูแต่งตัวนั่นแหละไปหน่อยแค่นั้นเองโอเคประมาณนี้นะครับข้างหน้าโรงเรียนก็เป็นประมาณนี้นะฮะมีต้นมงต้นไม้มีเงาเงานะฮะมีถนนประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้นะครับคุณผู้ชม <laughs> ตรงนี้รู้สึกว่าจะเข้าไม่ได้นะฮะชนติดไปเลย ฮัลโหลขอเล่นมุกเก่าได้ไหมก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูมองเป็นเธอแฮ่โอเคประมาณนี้นะครับข้างหลัง ยู เอ ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นภูเขาโง่ๆนะครับไม่มีอะไรเลยอ่ะนะครับก็ map สร้างได้สิบวันถือว่าขนาดนี้ก็โคตรจะดีแล้วนะครับนี่เลยพวกเออตึกลาบ้านช่องนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เออสร้างมาเองหมดเลยตัวโอ้โห ดีอยู่นะครับเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้มี quest ด้วยกับพ่อหนุ่มดอมายืนทำอะไรตรงนี้จ้า แม่สาวน้อยเลเวลห้าสิบถึงหกสิบมาฟาร์มตรงนี้นะเพื่อน โอเค รับทราบมึงทำทรงผมอะไรของมึงวะ ทำไม อ๋อ มันเป็นปากนะฮะ มึงติดจุกนมเนี่ยเนี่ย โตขนาดนี้แล้วยังกินอย่างนี้อีก หุ้ยทำตัวเป็นเด็กไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวอัตลักษณ์กันดีกว่านะครับ ที่อัตลักษณ์แรกนะฮะ Zero Gravity นะครับ ก็จะมี skill Z กับ X เนาะ skill Z คือไอเออ เป็นการนะฮะระเบิดคลื่นพลังจิตนะฮะ หรือว่าคลื่นแรงโน้มถ่วงรอบๆข้างตัวเราเว้ยดูนะฮึบไอเออ เป็นไง ดัมมี่ถึงกับงง งงเลยสิมึง แล้วก็ต่อมาจะเป็น explosion นะครับ ก็คือ explosion มันก็คือเอ่อพลังระเบิดของบาคุโกนั่นเองนะครับ skill Z ฮึบ ไอเออ เป็นการต่อยหมัดระเบิดนะครับ ไปโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้าเว้ยคูอยู่นะครับ นี่ปุ้ง แล้วก็ skill X นะฮะ นี่ปุ้งเออเออเป็นการนะฮะยิงโตระเบิดก่อนนะครับ ให้เราพุ่งตัวไปข้างหน้าแล้วก็ตีลังกาแบบ แบบนี้นะครับ แล้วก็ระเบิดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นอัตลักษณ์ one for all นะครับ นี่เลยกดใส่มานี่ไหนเป็นไงวะ skill Z ฮุชาโอ้โหแค่นะครับ เป็นการต่อยหมัดอัดกระแทกนะครับ ที่เป็นคลื่นพลังสีเหลืองเว้ย เพราะว่าอัตลักษณ์นี้เป็นของออลูไมนะครับ นี่เลยฮึบอือวิคลื่นก็ไม่ใหญ่มากนะครับ มันก็จะเล็กประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ skill X คือไอเออเป็นการต่อยพื้นนะครับ นี่เลย ก็จะสร้างคลื่นกระแทกรอบๆนะครับ ถือว่าระยะก็ไกลอยู่นะครับไกลมาก แล้วก็เจ้าอัตลักษณ์นี้นะครับ จะมีความพิเศษตรงที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ กด F One for all Full Cowling ฮ่านี่เออ นี่คือ One for All นะฮะ ที่เป็นเวอร์ชัน Full Cowling ของ All Might นะครับ นี่ ก็จะเอ่อมีความสามารถเพิ่มยิ่งขึ้นนะฮะ ด้วยการกด skill Z เหมือนเดิมครับ ปุ้ง โอ้โห คราวนี้คือโคตรใหญ่นะครับ ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆนะครับ กูบอกเลยโดนก็คือตายนะฮะ แล้วก็ skill X คือนี่โอ้ต่อยก็จะมีพายุนะครับ ตอนแรกก็จะไม่เป็นพายุเว้ย คราวนี้ต่อยก็จะแบบมีพายุนะครับเทพมากสายฟ้า แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถนะฮะ เมื่อแปลงร่างแล้วเนี่ยก็จะวิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เออเห็นไหม อันนี้คือเดินปกตินะครับ ถ้าวิ่งเร็วคือการกด control นะฮะ นี่ปุ๊บ เอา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  เกม bug เอาเลยครับ แล้วต่อมาเนี่ยจะเป็นอัตลักษณ์ของ One for All ของเดกุนะครับ มาฮึบ One for All ชึบเรียบร้อยใส่มาแล้วนะครับ แล้วก็ skill Z ฮึบนี่รู้สึกว่าจะเป็นการ smash นะครับ หรือว่าเป็นการดีดนิ้วเว้ย พลังก็จะคล้ายๆกันนะครับนี่เออคล้ายกันเลย ออกจะเหมือนเหมือนกันด้วยซ้ำนะครับ ประมาณนี้เลยครับของเดกูกับออลูไมนะฮะ แล้วก็ skill X นะฮะ อันนี้ก็จะแตกต่างตรงที่มันเตะนะฮะนี่ฟุบเออ มันเตะเป็นคลื่นพายุนะฮะไปโจมตีศัตรูเว้ยเทพ แล้วก็ skill แปลงร่างครับ One for All Full Ring เฮ้อนี่เออโอ้โห นี่นะครับคือ One for All Full Cowling ของเดกูนะครับมาดูกันที่ skill Z นะครับนี่เออรู้สึกว่าลูกจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับก็ไม่เยอะขนาดนั้นแต่ก็ใหญ่อยู่ แล้วก็ skill X นะฮะนี่ปุ้งโอ้โหคราวนี้คือเตะนะฮะเอฟเฟกก็จะสวยขึ้นแล้วก็ระยะกว้างขึ้นนะครับเทพมากนี่ปึ้งหมดแล้วหมดเร็วเหลือเกินแล้วก็ต่อมาจะเป็นอัตลักษณ์ Engine นะครับหรือว่าเครื่องยนต์นั่นเองนะครับนี่เลยของหัวหน้าห้องนะฮะเห็นไป Engine skill Z คึบมาตั้งท่าแล้วก็โอ้วิ่งไปแล้วนะครับเขาวิ่งแบบไม่หยุดยั้งนะฮะรู้สึกว่าเขาจะสามารถกุมชะตากรรมทุกโลกใบนี้ได้เอ้ยตรงนี้มี dummy ด้วยนี่หว่าโอ้โหเออตรงนี้มี dummy ด้วย ต้องเลเวลหนึ่งถึงสามสิบนะถึงจะใช้ dummy ตรงนี้ได้นะโอเค กูต้องไปไปนู่นก่อน Engine ทำงาน no Engine ไปปุ้งวิ่นี่ครับนี่เลย Engine นะฮะนี่ เทพมากแล้วตรงนี้โอ้ยรู้สึกว่าจะเป็นเมืองภัยพิบัตินะครับเขาน่าจะทำทำไม่เสร็จมั้งกูจะตายไหมเนี่ย เราลองลองไปดูก่อนอ๋อนี่ไงนะครับเป็นประมาณนี้อ๋อ ทำออกมาค่อนข้างดีนะครับอันนี้ยังทำไม่เสร็จแต่ก็ดีอยู่นะครับไป Engine พากูวิ่งไปเฮ้ย อ๋อทำไม ผมอยากเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งเหมือนคุณจังเลย คุณที่มีพลังกระเจียวเรืองแสงนั่นน่ะเฮีย ต่อมาจะเป็นอัตลักษณ์ล่องหนนะฮะนี่ฟบเนี่ยต้องพูดเลยนะครับว่าไม่มีใครเห็นเราแล้วก็เป็นอัตลักษณ์ที่กูชอบที่สุดในจักรวาลกาแล็กซี่เลยนะครับส่วนถามว่าเหตุผลทำไมพี่ถึงชอบ <laughs> รู้กันอยู่แล้วนะครับ <laughs> กูว่ากูเริ่มบ้าขึ้นทุกวันโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นอัตลักษณ์เอ่อครึ่งเย็นครึ่งร้อนนะครับนี่เลยฟึบเออเรียบร้อยนะฮะแล้วก็กด F ฟึบนี่เออเป็นครึ่งน้ำแข็งนี่ฮะนี่เลยโคตรเท่มาดูกันที่ skill Z นะครับนี่มาฟึบไปเออเป็นการสไลด์นะครับเป็นการวิ่งเหมือนกับ Engine เลยนะครับความเร็วก็พอๆกันนะฮะแต่ว่าไม่สามารถสร้าง damage ให้กับศัตรูได้นะครับเมื่อเราเดินไปชนศัตรูนะครับก็คือว่าสร้าง damage ไม่ได้นะครับแค่สไลด์อย่างเดียวแค่นั้นเองเนาะไป สวัสดีเอารู้ไหมแล้วก็ต่อมาฮะจะเป็น skill X นะฮะนี่เลยฟึบนี่โอ้โหอันนี้คือสร้างนะฮะหอกน้ำแข็งประมาณ สี่ถึงห้า อันนะครับไปโจมตีเว้ยแต่แบบมันต้องเรียกว่าอะไรอะหอกน้ำแข็งหรือเปล่าวะ <laughs> เอาเป็นว่าเป็นกรงเล็บน้ำแข็งอะไรสักอย่างหนึ่งครับไปโจมตีศัตรูเว้ย เท่อยู่นะครับเท่มากเออแล้วก็ต่อมากด F อีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่จะเป็นครึ่งไฟนะครับนี่เลยเออ ถ้าเปลี่ยนมันเท่มากนะว่าไปอะ ไฟฮึบนี่เออเป็นการปา fireball นะครับไปโจมตีศัตรูเว้ยแล้วก็ skill X อ่านี่เป็นการกระทืบนะฮะที่เท้าแล้วก็จะทำให้เพลิงนะครับเอ่อเผาศัตรูนั่นแหละแล้วก็กด F อีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่จะเป็น ครึ่งร้อนครึ่งหนาวนะครับนี่เลยโอ้โหและนี่คือเอ่อปรากฏการณ์นะครับของเจ้าครึ่งร้อนครึ่งหนาวมาเริ่มกันที่ skill Z นะฮะมาฮึบ ฮึบชุบนี่กระโดดนะฮะแล้วก็ทุ่มนะฮะด้วยพลังไฟแล้วก็น้ำแข็งเออแล้วก็ skill X นะฮะมา skill X ฮึบนี่โอ้โหอันนี้อลังการนะครับเทพมากเป็นการเอ่อทุ่มที่พื้นนะฮะด้วยพลังไฟน้ำแข็งที่อลังโกนนะฮะอลังการ skill แรกฮึบกระโดดปุ้ง skill X ฮ่าเออประมาณนี้นะครับแล้วก็หมดแล้วสำหรับเจ้าครึ่งเอ่อเย็นครึ่งร้อนต่อมาจะเป็นอัตลักษณ์ Overhaul กันบ้างนะครับนี่ของชายสวมหน้ากากนะครับคุณผู้ชมก็ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างเท่นะครับบอกเลยว่าเท่มากมา Overhaul Overhaul skill แรกฮึบนี่นะครับเป็นการทำให้พื้นดินนะครับที่อยู่ด้านล่างเรานะครับไปโจมตีศัตรูเว้ยเป็นการทิ่มแทงศัตรูนะครับเออเหมือนเป็นการเปลี่ยนสภาพของพื้นดินนะครับนี่เออแล้วก็ skill X นะฮะนี่เป็นการ heal ตัวเองนะครับ <laughs> เอออันนี้มีประโยชน์นะครับเมื่อโดนศัตรูโจมตีก็ฮิลตัวเองได้แล้วก็คือฮิลได้แบบรัวๆด้วยนะ <laughs> ดูแม่งดิฮิลได้แบบรัวๆเลยนะครับโคตรโกงฮิลดิเออแล้วก็ skill แปลงร่างครับอันนี้เท่มากดูนะ Overhaul ฮึบเออโอ้โห ยังแค่นะครับและนี่คือ map คนไทยเว้ยคนไทยทำได้ขนาดนี้โคตรเทพเลยนะครับบอกเลยว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเว้ย skill แรกฮึบนี่เป็นการปล่อยคลื่นอะไรสักอย่างหนึ่งไปก่อนนะครับคลื่นเสียงมั้งแล้วก็โจมตีด้วยพลังพื้นพิภพเมื่อกี้นี้นะครับกูตั้งเอง ฮึบนี่แล้วก็ปุ้งนี่ skill แรกอย่างเท่นะฮะ skill สองคือเป็นการ heal เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรอ่ะหมดแล้วนะครับสำหรับ Overhaul นะครับต่อมาจะเป็นอัตลักษณ์เอ่อเครื่องเสียงกันบ้างนะครับหรือว่าเครื่องดนตรีเว้ยของไอ้แจ็คนะครับเอออัตลักษณ์แจ็คนั่นแหละมา skill แรกฮึบนี่อ่า โอเคหมดแล้วนะครับสำหรับอัตลักษณ์เนี่ยต่อมานะครับกูจะมาลอง <laughs> ทำ bug เกมดูเพราะว่าเกมนี้นะครับก็มีความแตกต่างตรงที่มันสามารถแปลงร่างได้แบบหลายร่างไว้ดูนะ <laughs> มากูแปลงให้ดูครึ่งน้ำแข็งครึ่งร้อนครึ่งร้อนครึ่งเย็น Overhaul เออโอ้โหรวมร่างนะครับโคตรเท่ไปที่ One for All ดูดิได้ไหม One for All โอ้โห <laughs> What the fuck เดี๋ยว One for All เดกูด้วยกูอยากได้นี้ด้วยเอาไม่ได้หรอโอ้โหกูบอกเลยใครจะชนะกูได้ Engine ด้วยดิโอ้โห สุดยอดพลังรวมร่าง ใครจะชนะกูได้เนี่ยเอาจริงๆนะครับดู skill กูหน่อยเอาตีโอ้โห อุ้ยโอ้โห skill แม่งรวมร่างกันเลยนะครับ Overhaul ดูดิปุ๊บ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 โอ้โห โคตรเทพเลยโอ้โห skill รวมร่าง โอเคประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะครับก็ถ้ามันรวมร่างกันแบบนี้ได้ในเกมจริงๆก็ถือว่าดีนะครับโอ้โห คงไม่มีใครสามารถต่อกรคุณผู้ชมได้เลยนะครับนี่เออแปลงเป็นเดกูแล้วเนี่ยอุ้ยโอ้โหความเร็วนี่มันอะไรกันนี่ไม่ไง โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับไปแล้วครับบาย กดติดตามกูด้วยกูทำเกี่ยวกับอนิเมะ